เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูนะครับในเรื่องของ RTA เนาะ นะครับผมตียังไงให้ save นะครับ แล้ว แต้มเท่าไหร่มันจะ save เออนะเราจะตียังไงให้แบบ save rank ตามที่เราต้องการนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะครับในคลิปนี้เนาะผมพาไปดูรายละเอียดเนาะเกี่ยวกับ RTA ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคำนวณแต้มด้วยนะเราต้องตีตอนไหนยังไงนะครับ ไปพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเนาะนะครับก่อนไปรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมตอนนี้ของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งแปดสามหก นะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถดูข้อมูลการเล่นของเรานะก็คือ replay เนาะนะครับ อันนี้ผมตีไปเมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะทุกคนนะตอนนี้แต้มอยู่หนึ่งแปดสามหกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า หนึ่งแดงเนี่ยจะ save ไหมเนาะนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างของผมเป็นแนวทางแล้วกันเนาะว่า มันจะ save ยังไงเนาะแล้วทำยังไงมันถึงจะ save นะครับอ่ะไปดูกันเนาะให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายตรงนี้นะฮะเอ่อ question mark เนาะนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะเขาก็จะมีบอกเกี่ยวกับเอ่อ RTA นะครับเนาะ การเล่นต่างๆนะซึ่งนะครับเนี่ยเอ่อตั๋วเนี่ยนะครับเราจะได้สามสิบปีกต่อวันเนาะนะครับก็คือรี ช่วงของเซิร์ฟเราก็อยู่ประมาณห้าทุ่มนะครับอ่ะทีนี้เนาะในเรื่องของ แต้มชัยชนะนะครับเขาบอกว่าชัดเจนเลยนะทุกคนนะซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ากรณีที่คุณไม่ได้เข้าเล่นเนาะนะครับการจัดอันดับติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับคุณจะถูกหักแต้มชัยชนะก็คือแต้มที่เราตีไว้นะของผมอยู่ประมาณหนึ่งแปดสามหกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเจ็ดวันเนี่ยผมไม่ตีนะครับมันเกินเจ็ดวันมาปุ๊บนะครับเราจะโดนหักวันละห้าแต้มนะครับซึ่ง ตอนนี้เหลือสิบสองวันเนาะแล้วผมเพิ่งตีไปหนึ่งวันฉะนั้นเนี่ย อ่าก็จะอยู่ประมาณเจ็ดวันเกินเจ็ดวันไปใช่ไหมครับก็วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็อีกห้าวันผมก็จะโดนไปยี่สิบห้าแต้มนะครับถ้าเกิดผมไม่ตีเนาะนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เล่นเป็นเวลาสิบสี่วันก็จะถูกหักวันละสิบแต้มเลยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็การหักแต้มชัยชนะนะยุติทันทีเมื่อคุณเข้ามาเล่นเนาะอีกครั้งนะครับแล้วก็ผู้เล่นจะไม่ถูกหักแต้มชัยชนะในกรณีที่มีแต้มต่ำกว่า หนึ่งพัน แต้มนะครับอ่ะก็คือแต้มตรงนี้ หนึ่งพัน ก็คือเขาไม่หักคุณละนะครับ แล้วนะฮะในเรื่องของข้อมูลเนี่ยนะครับในในส่วนของ รางวัลเนี่ยเราสามารถดูประกอบได้เนาะนะครับ หนึ่งพัน แต้มอยู่ที่อะไรทุกคน หนึ่งพัน แต้มก็จะอยู่เนี่ยช่วงเนี่ยฮะ ช่วงนี้เลยนะผู้ท้าชิงนะสู้เนาะเราจะตีนะครับขั้นต่ำเงินเนี่ยให้ได้สามเงินนะสามเงินก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แต้มอันเนี้ยนะครับถ้าเกิน หนึ่งพันสองร้อย แต้มหรือ หนึ่งพันสองร้อย แต้มพอดีนะครับอันนี้คือไม่ต้องดวลอันดับละคุณจะได้เลยแต่ว่านะครับสิ้นสุดซีซั่นเนี่ยต้องเหลือหกวันนะกับอีก ยี่สิบสามชั่วโมงลงไปแล้วนะถ้าเกิดว่าขึ้นเจ็ดวันอย่างเงี้ยคุณยังต้องตีแต่ถ้ามันเหลือหกวันเมื่อไหร่นะแล้วตรงเนี้ยจำนวนมันนับถอยหลังนะครับประมาณหกวันยี่สิบสามชั่วโมงเนี้ยก็คือคุณ save ละนะครับเนาะซึ่งนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราไม่นับอันดับเนาะนะครับมาดูอันดับหนึ่งทองหนึ่งทองเนี่ยต้อง หนึ่งพันสามร้อย นะครับแต้มเนาะก็คือต้องมีแต้มตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็อันดับ หกพัน นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับแต้มผู้พิชิตเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ตรงเนี้ยมันจะเกิน หกพัน นะครับเราต้องตีแต้มขึ้นไปอีกเนาะนะครับก็ต้องดูในเรื่องของแต้มแล้วก็อันดับนะครับอันดับเนี่ยถือว่าสำคัญนะเพราะว่าถ้าแต้มถึงอันดับถึงนะครับมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า อันดับเนี่ยมันจะไหลไปเรื่อยๆนะต่อเมื่อมีคนมาตีนะครับ มีคนมาตีไปอีกเนี่ยเออมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเลยนะนะครับ ถ้าสำหรับในเรื่องของสมมุติว่าเราตีไว้อะสมมติผมตีไว้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แต้มอะตอนแรกนะ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แต้มอันดับผมอยู่ที่อ่า ห้าพันเก้าร้อย เนาะนะครับแล้วก็เวลาตรงนี้เหลืออีกหก อีกหกวันนะ ถามว่าจะ save ไหมมีโอกาสไม่ save เพราะว่าอีกหกวันเนี่ยอันดับเนี่ยมันจะไหลเกิน หกหมื่น ถูกไหมนะครับเดี๋ยวในเรื่องของการดูแต้มดูอันดับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับผม อ่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็น ดาวเขียวเนาะดาวเขียวก็จะได้ในส่วนของออร่านะครับสี่อันเหมือนกันนะครับแต่ว่าแต้มจะเยอะกว่าเนาะซึ่งนะครับหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ก็คือจะตีต่ำๆเนี่ยนะครับถ้าเขาเป็นผู้เล่นนานๆแล้วเนี่ยแบบตีล่ารางวัลเลยนะก็จะตีเนี่ยนะครับขั้นต่ำให้ได้เนาะสามมิลนะครับก็จะได้คอร์สหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็หนึ่งแดงเนี่ยจะได้คอร์สสองอันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ยก็จะเจอพวกที่เนี่ยอยู่ประมาณเนี่ย rank พวกเนี้ย เขามาไต่ช่วงท้ายเนาะทำให้เรามีโอกาสไปเจอเขาเพราะว่าแต้มเขาก็ยังเท่าเราเนี่ยแหละนะมันก็มีโอกาสที่เราจะแพ้เยอะนะครับแล้วจากการที่ผมเล่น อาร์ ที เอ มา ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าตีให้ safe เนี่ย ตรงเนี้ยเวลาสามสิบวันเนาะนะครับผมจะตีก็คือเริ่มแบบ ตีจริงจังช่วงสามสิบวันแล้วก็พอยี่สิบกว่าวันเนี่ยเราก็จะประคองแล้วนะครับให้ประคองมันอยู่ใน rank แต่ถ้ามาเล่นช่วงท้ายผมไม่เคยจบเลยนะทุกคนนะไม่เคยจบตาม rank ที่ต้องการเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ประมาณถามว่าพี่ผมอยู่ประมาณช่วงดาวทองเงี้ยเออมันจบได้ไหมสองทองสามทองเนี่ยก็ยังมีโอกาสจบได้นะครับเพราะว่ามันมันไม่เดือดเท่าสามมิ้นหนึ่งแดงนะไอหนึ่งมิ้นสามไอสามสามมิ้นหนึ่งแดงนั่นเดือดจริงนะครับแล้วก็บางทีคนที่ตกลงมาจากสองแดงเนี่ยนะครับมาอยู่ช่วงมากองกันอยู่ที่สามมิ้นเออก็มาตีกันอยู่ช่วงนั้นนะฮะแรงมันจะอยู่ที่แบบเนี่ยนะครับแรงมันจะอยู่ประมาณเห็นไหม ห้าพันคนนะครับห้าพันคนนี่คือทั้งเซิร์ฟเลยนะนะครับอ่ะแล้วนะครับ มีวิธีการคำนวณแต้มไหมซึ่งอันนี้นะครับเป็นแต้มคำนวณเนาะจากของจานเตรียมนะครับทำไว้ให้นะครับแต้มตรงนี้มีโอกาสบวกลบนะตีไปว่าห้าแต้มแล้วกันนับง่ายๆเนาะถ้าอย่างเงี้ยนะครับดาวทองเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสอง เนี่ยคุณบวกเข้าไป ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แต้มเนาะนะครับถามว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ แต้มตอนนี้พี่ผมตีได้ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แต้มละมันเหลือสิบสองวันนะผมจะ save ไหมถ้าคุณแพ้ มันก็มีโอกาสไม่ save เยอะนะเพราะว่า มันจะต้องถูกหักลงไปอีกถูกไหมนอกจากคุณจะตีเผื่อเข้าไปอีกนะให้มันชนะเกินไปสัก เกินแบบว่าถ้ารอบหน้าแพ้เออก็ยัง save อย่างเงี้ยนะครับก็ จะค่อนข้างรอดนะอย่างเงี้ยก็ตีไปนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อ่ะแล้วต่อให้อีกหกวัน xx ชั่วโมงเนี่ยหกวันยี่สิบสามชั่วโมงเนี่ยคุณมาตีอีกนะครับ คุณเหลือสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ อ่ะเงี้ยคุณก็มีโอกาสจบหนึ่งทองเนาะนะครับสองทองก็เหมือนกันเนี่ยลองคำนวณแต้มประมาณนี้ เอาให้ดีก็บวกไปห้าแต้มที่จะ save แล้วก็ตีให้มันเกินไปอีกหน่อยนึงนะครับเราจะได้ไม่เหนื่อยช่วง season แต่ถ้ามาเร่งช่วงท้ายเจ็ดวันท้ายโอ้โหบอกเลยว่านรกมากนะครับเนาะจากประสบการณ์ตี ตอนนี้นะครับเอ่อหนึ่งแดงอยู่ที่หนึ่งแปดสองเจ็ดเนาะถ้าเกิดว่าอีกหกวันผมตีแพ้ผมก็จะอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ถูกไหมอ่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า มันก็ยังต้องลุ้นถูกไหมเพราะมันบวกลบห้าแต้มจากตรงนี้นะครับแต่ว่ามันโอกาสมันก็ใกล้เคียงเนาะซึ่งของเดิมของผมเนี่ยอยู่ที่ อ่าประมาณนะครับ อ่ะเราต้องไปดู replay เนาะมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดสองเก้านะมันนี้ขึ้นมาหนึ่งแปดสองหกเนาะอันนี้เจ็ดแต้มอันนี้เท่าไหร่ได้มากี่แต้ม อันนี้ได้มา หกแต้มอันนี้อันนี้ได้ห้าเนาะนะครับเท่ากับว่าเรา เราได้มาห้าแต้มถูกไหมเอ้ยได้เจ็ดแต้มเนาะเจ็ดแต้มนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในดูในการประกอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราตีอยู่ที่หนึ่งแปดสามหกเราตีก่อนถูกไหมเรามาเช็คอินอันดับตรงนี้ก่อนกับคนที่มาตีช่วงท้ายที่อันดับเท่าเราหนึ่งแปดสามหกเหมือนกันอันดับตรงนี้เขาจะเยอะกว่าเรานะครับเนาะเพราะว่าเรามาถึงก่อนนะเหมือนการวิ่งอ่ะเออคุณวิ่งทำเวลามาอยู่ที่ตรงเนี้ยแต่ว่าทำเวลาดีกว่ามาเข้าก่อนนะแต้มคุณก็จะอยู่ที่สถิติ อันดับคุณก็จะอยู่ดีกว่านะครับคนที่เข้ามาเช็คอินตรงนี้แต้มที่หลังเนาะนะครับผม ฉะนั้นตีบวกตีเผื่อไปนะครับ ก็หวังว่า หลายๆคนเนาะน่าจะนะครับตีประคองถ้าเอาชัวร์นะ ถ้าเอาชัวร์ช่วงนี้มีเวลาอีกสิบสองวันใช่ไหมผมแนะนำให้ให้คุณตีเผื่อไว้นะครับตีช่วงนี้ยังไงก็ดีกว่าตีช่วงเจ็ดวันท้ายเจ็ดวันท้ายเนี่ย ให้มันแบบว่าเอ้ยแพ้แพ้หนึ่งปีกแล้วยัง safe เอออย่างเช่นอ่ะง่ายๆเลยคนที่อยากจบสองทองนะสองทองถ้าเป็นผมนะผมก็จะกะไว้ตรงนี้ประมาณหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนาะ แล้วแต้มมันขึ้นเท่าไหร่สองทองตีทีนึงอ่ะสมมติว่าขึ้นสิบแต้มผมก็จะตีประมาณหนึ่งสี่หกศูนย์ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พอมาลดเวลาเหลือหกวันท้ายเนี่ยอาจจะตีไปปีกหนึ่งอ่ะโอเคแพ้ก็อยู่ใน rate อยู่ในแรงก็ช่างมันเนาะก็ยังไงก็จบนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะเกี่ยวกับ เรื่องของการคำนวณ rank นะครับในของการตี อาร์ ที เอ เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเล่นนะช่วงนี้ถามว่าเล่นทีมอะไรดีเออนะครับพี่มันใกล้ตันแล้วก็พยายาม เล่นแบบ safe ที่สุดอืมเล่นแบบ safe ที่สุดเราสามารถไปดู replay นะแล้วก็ดีที่สุดได้นะครับเนาะส่วนใหญ่จะเป็นดาวแดงเล่นกันนะนะครับ ดูว่าดาวแดงเขาเล่นบุกกันไหมเห็นไหมบางคนเขาก็เล่นแบบว่ากึ่งบุกกึ่งรับนะไม่มีใครที่แบบ น้อยนะที่จะเล่นแบบบุกสุดเนาะเนี่ยอย่างนี้มีบุกบุกสุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าช่วงหนึ่งทองนะใครที่จะ save ดาวทองนะหนึ่งทองถึงสองทองนะผมว่าเล่นทีมที่แบบ เออทีมรับมีฮิวนะครับค่อนข้างยื้อเออค่อนข้างน่าจะได้เปรียบเนาะถ้าเกิดว่าเราไปเจอใน rank พอๆกันนะนะครับมันยังมีโอกาสที่เขากดเราแบบว่าไม่ลงเรายังพอมีฮิว ยื้อนะเป็นพวกทีมถึกดีเคลม ไลลี่อะไรพวกเนี้ยลิงไฟเล่นง่ายนะครับแต่ถ้าเล่นทีมสาเลยเนี่ย ช่วงหนึ่งทองสองทองเนี่ยนะครับพวก artifact อะไรเราก็ไม่แน่นเนาะมันก็อาจจะแบบ ทำให้แพ้ได้นะครับ อ่ะแล้วอันเนี้ย ผมว่าทีมดีเคลมชนะนะเพราะว่า เขา ไม่แบนดีเคลมเนาะทำให้โซเนียหรือซอนยาเนี่ยนะครับปาดเบานะตีเบานะครับ เห็นไหมก็ แพ้เลยนะเออเรื่องของการ draft เรื่องของการเล่น combo ก็ต้องดูนิดนึงเนาะนะครับบางทีมันอาจจะต้องปรับ combo เนาะในการเล่นนะครับเราอาจจะไปเล่น combo เดิมๆก็ไม่ได้นะฮะ อาจจะต้องเล่นเอาชัวร์กว่าเดิมนิดนึงเนาะอย่างผมเองเนี่ยผมก็เล่นเอาชัวร์นะ เออ เนี่ยนะก็เล่น combo ชัวร์นะครับไม่ได้เล่นแบบว่าโอ้โหเล่นเอาสนุกเล่นแบบ ตัวที่อยากเล่นนะมันอาจจะต้อง draft เนาะแต่ถ้าเกิดว่า rank ดาวหนึ่งทองสองทองเนี่ยมันก็ยังเล่นแบบ combo ที่เป็น combo เดิมๆได้เนาะนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนนะครับในเรื่องของการตี RTA เนี่ยเดี๋ยวเจอกันใน live stream เนาะ ไอ ดี ผมก็น่าจะหยุดตีละนะครับเดี๋ยวไปตี ไอ ดี รอง ไอ ดี เด็กแล้วก็เดี๋ยวตี ไอ ดี เพื่อนๆเนาะนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปถามกันใน live stream เพิ่มเติมได้เนาะหรือใครอยากถามในคลิปนี้อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับ RTA เนาะหรือว่าเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม